สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางสี่ฮานอยนะครับพี่ๆก็จะเป็นฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับ งวดประจำวันที่สามสิบนะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ก็แนวทางหวยฮานอยกาชาดเนาะนอยกาชาดนะครับพี่ๆก็ท่านใดที่ได้ฟังในคลิปเมื่อวานนี้ผมบ่นนะครับเนาะบ่นว่าแนวทางไม่เข้ามาหลายวันแล้วสำหรับนอยกาชาดวันนี้นะครับเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้แตกสามตัวนะครับพี่ๆก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวานนี้ท่านใดที่ติดตามในสามตัว ฮานอยกาชาดนะครับผมให้หนึ่งกับห้านะครับพี่ๆผลที่ออกหนึ่ง หก ห้ากับสี่ เก้า หนึ่งเนี่ย สายรูดเนี่ยไม่มาเนาะเพราะว่าเขาไปอยู่เป็นหลักร้อยนะครับพี่ๆส่วนท่านใดเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้า หก หก ห้านะครับแล้วก็แตกสามตัวนะครับพี่ๆเนาะนี่เลย เสียดายที่ผมไม่ได้เน้นให้นะครับเกือบเกือบเด้งบนเด้งล่างนะครับเพราะว่านี้เน้นห้าเก้าเนาะเขาออกสี่เก้านะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับให้หนึ่งกับเก้าผลที่ออกเจ็ด สาม หก สี่ ศูนย์นะครับพี่ๆรอบนี้หลุดไปเนาะในรอบเนี้ย หนึ่งกับเก้าเนี่ยที่ผมพูดไว้ในคลิปเมื่อวานเนี่ยเด่นมากๆนะครับพี่ๆเด่นมากๆเลยสองตัวเนี่ย นะครับก็คือคิดในใจว่าตัวใดตัวหนึ่งต้องมานะครับ ผลสุดท้ายนะครับไม่มีสักตัวเลยก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับเนาะ ส่วนแนวทางในรอบปกตินะครับพี่ๆให้สองกับแปดนะครับผลที่ออกศูนย์ แปด หกกับเจ็ด หกในรอบนี้พระเอกของเรานะครับใครรูดที่แปดเข้าไปที่แปด หก ตรงๆเน้นๆนะครับเนาะ สามตัวผิดแค่เลขศูนย์กับเลขแปดเอ้ยเลขศูนย์กับเลขสองนะครับอันนี้ผมให้สอง แปด หกเนาะเขาออกศูนย์ แปด หกนะครับ รอบนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้สองกับแปดผลที่ออกศูนย์ สอง ศูนย์กับเจ็ด ห้ารอบนี้ แปดไม่มาแต่ว่าท่านใดเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สอง ศูนย์นะครับมาเลขเด่น แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะเมื่อวานนี้สลับสี่ฮานอยของเรา ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับวันจันทร์นะครับขอให้แนวทางเดินปังๆก็แล้วกันนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านไว้เช่นเคยสลับบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิก ท่านใดนะครับที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม วันนี้นอยกาชาดนะครับผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่ สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ หกนะครับสามตัวสี่ ศูนย์ หก นะครับผม นะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สี่ หก เนาะตัวเน้นตัวเจาะ ส่วนนะครับผมฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ให้ไปที่เลขเก้ากับเลขแปด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปดนะครับผม แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า นะครับสามตัวนะครับให้ไปที่เก้า แปด ห้า นะครับเมื่อวานนี้ให้หนึ่งกับเก้าไม่มาเนาะวันนี้ก็ยังได้เด่นที่เก้ากับแปดนะครับ วันนี้ขอให้มา ในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกัน นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอยกาชาด กับฮานอยพิเศษนะครับผม อีกหน้านะครับก็จะเป็นฮานอยปกติกับ วี ไอ พี ปกตินะครับเมื่อวานนี้ได้แปดหกเนาะตรงๆเน้นๆนะครับวันนี้ ผมได้นะครับพี่ๆเลขเก้ากับเลขสอง สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสองนะครับฮานอยปกติเนาะ สอง หนึ่ง สอง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า แปด สามตัวนะครับเก้า สอง แปดนะครับพี่ๆ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยปกติ ส่วนฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี ได้เลขเก้ากับเลขห้านะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยให้ไปที่เลขห้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด สามตัวเก้า ห้า สองนะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับรวมถึงฮานอยกาชาดแล้วก็ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ฝากพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ